คำคมข้อคิดเตือนใจ บทเรียนชีวิต ไม่มีใครกลับไปแก้ไขอดีตได้ ต่อให้สกปรกแปดเปื้อนแค่ไหน มันก็คือชีวิตเรา ไม่เป็นไรนะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ชีวิตที่ผ่านอะไรมามากมาย ถ้าจะมอมแมมบ้าง สกปรกบ้าง ก็ไม่แปลก ไม่ต้องพยายามทำให้มันสะอาด แต่ให้ทุกๆรอยเปื้อนเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำๆ ชีวิตได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวระหว่างทางไว้แล้ว ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไป ถ้ามันคือประสบการณ์เลว ก็ให้เวลาช่วยจัดสรรให้มันอยู่ในที่ที่ควรอยู่ อาจจะเป็นในซอกเล็กๆในความทรงจำ หรือที่หนึ่งที่ใดที่ไม่สามารถทำร้ายเราได้อีก ไม่มีชีวิตใครที่ไม่แปดเปื้อน แต่รอยเปื้อนนั้น สักวันมันจะเบาบาง ทิ้งไว้แค่คราบจางๆ ที่เราเรียกมันว่า บทเรียน เอาความทุกข์เป็นครู เอาความสุขเป็นรางวัลชีวิต สิ่งใดเกิดแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ ธรรมชาติล้วนสอนให้เราอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน การพลัดพราก การเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ เพราะมันเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นกับเราทุกคน เราก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นและดับไป สิ่งสำคัญที่สุดคือ การยอมรับความเป็นจริง และอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ เรียนรู้ความเป็นไป ไม่เอาใจไปเกาะที่ใด ทำใจให้สงบ อยู่กับตัวเอง มองชีวิตคือความจริงที่เราต้องเผชิญ เพราะสักวันก็ถึงเวลาของเราเช่นกัน ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจข้อคิดและกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ